ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
1 2 3 4 5 พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ท่านนายกเหล่ากาชาดและท่านผู้มีเกียรติ
พร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เริ่มจากแถวด้านหน้าครับ
คุณ ชนาถชัชวาลวงศ์นะครับ เด้อข้าออกชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่นะครับกำลังจะทำพิธีปลงผมนาคนะครับ
ท่านชนาถชัชวาลวงศ์นะครับประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
ท่านชนาถ ชัชวาลวงศ์นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
นางจินตนาชัชวาลวงศ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ
นางจินตนาชัชนานวงศ์นะครับ
จ่าสิบเอกคำนึงพรหมมินทร์ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ นายนิกรทองจิตนายอำเภอปทุมราชวงศา นายวรเทพทองน้อยนายอำเภอลืออำนาจ
ขอโทษขออภัยเด้อขอโทษขออภัยเด้อ
นายโคสิทธิ์น้อยโสภากุลหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอำนาจเจริญนายเอกสิทธิ์ดวงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญ
ขออนุญาตท้าวเวสสุวรรณเด้อ
นายวิสุทธิ์ดวงสิมาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ นายธนกรสอนอาจพลังงานจังหวัดอำนาจเจริญ นายนิธิสันเทพพิทักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญและนางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ และท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ประกอบพิธีเป็นตัวแทนของผู้ร่วมพิธีปลงผม ให้กับคู่บรรพชาจำนวน 99 คนครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยภริยานะครับ นายชนาถชัชวาลวงศ์นะครับ เด้อเป็นประมุขประธานปลงผมนาคนะครับ
สุโมโห โต จะสุเย
ขอโทษขออภัยเด้อ
ทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินังปทาคินังนิกัตตวัน ป ทาคิเน ติยันโต โพธิยาโม เร สักยานังนันติวัฒโน เอวังตวังวิชโย
ไม่หลวงตาบ่มีนี่เสียงสิบ่เข้าเลยเด้นี่
โห ติ ยันตุ
ต้องเบิ่งพร้อมนะ
ย มังคะเร
มันสิเป็นเงียบเลยเด้นี่
อปราจิตปัลลังเก
อยู่ไสบุไมค์เพิ่นแหม
ปฐวิโภคะเร อภิเสเก สัพพพุทธานังอาคัปป โต ปโม ทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุเย ทังพระมจาริสุปทานินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปริทิเตปทาคินังปทาคินานิกัตตวานรพันตัตเถ ปทาคิเน ทิยันโต โพธิยาโม เรสักยานังนันทิวัฒโน เอวังทวังวิทโย โห ยิชยาตุชยมัง คะเรวะปราจิตปันลังเกสีเส ปัตตวิโภคะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคัปปัตโต ปโม ทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโห ติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเย ทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปริทิเตปทาคินังปทาคินานิกัตตวานรพันตัตเถ ปทาคิเน ติยันโต โพธิยาโม เร
คลิปผมนาคนะครับ
สัก ยานังนันทิวัฒ
ขอโทษให้ข้อมูลผิดไปนะครับไม่ได้ปลงผมนาคนะครับ
โนเอ
พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนาจิตจาธรนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบ้านกบอนะครับเมตตา
วังทวังวิชโย โห ยช ยันตุชย
คลิปผมนาคนะครับ
มัง
แล้วก็
คะเร
ท่านชัชวาล
อปราจิตปัลลังเก
โอ้ขอโทษขออภัยนะครับ
เส
ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พ่อเมืองนะครับ พร้อมด้วยภรรยานะครับ มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ทำหน้าที่ขลิบผมให้แก่นาคนะครับ ก่อนที่จะได้ปลงผมจริงนะครับ 99 นาคด้วยกันนะครับ บวชถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā
ขึ้นไปทางพุ้นถ่ายมาได้บ่
Re aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ
supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo
sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano,
evaṃ tvaṃ
vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ.